สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี มนิสาแก้วดีพี่น้อง เจอกันคือเก่า อยู่สวนเหมือนเดิม ฮ้อนแท้ๆเนาะ ฮ้อนแต่เช้าเลยมื้อนี้ ใบมักแตงจนตายฮ้อนหลาย มักแตง เอาหน่วยนี้ยังบ่สุกบ่คือเหลืองงามแท้ โอ้ยังแข็งอยู่ ยังแข็งอยู่เลย หน่วยนี้เด้ หน่วยนี้ก็ยังบ่สุกยังบ่ได้กลิ่นหอมเลย ยังบ่ได้กลิ่นหอมเลยพาพี่น้องเลาะอันสวนยายสะก้อนสิ ไปตัดตะไคร้พี่น้อง โอ้โห มักเพชรต้นนี่ฮะนะ โอ้โหบ่แม่นมักเพชรพ่วงเด้อันนี้มักเพชรหยังอันนี้ อ๋อ เบิ่งผู้ มักเพชรบ่แม่นอันนี้บ่แม่นมักเพชรพ่วงเด้พี่น้องหันดกแท้ๆเบิ่งผู้ ไม่ใช่มักเพชรพ่วงนะเพราะแบบมักเพชรหยังก็บ่ฮู้อันนี้ อ๋อหันเด้ คักแท้มักเพชรอันนี้ มักเพชรบ่พ่วงก็ดกคือกันเนาะ แห้งละดินแห้งละ ย่างเลาะก่อนพี่น้อง เนี่ยจะทำงาน ไปเบิ่งดูคุณยายอันให้คนงานเฮ็ดหยัง
เห็นลักพุดรักเนี่ยทำมันงอย
คือเฮ็ดรั้วงามแท้
ต้องรับ
คือเฮ็ดหัวงามแท้ยายเฮ็ดหัวหยังนี่
เฮ็ดหัวหยังปลูกกัน มักถั่วผู้
บ่
เฮ็ดหัวหยังค้างมักถั่วผู้
สวัสดีค่ะคุณยาย
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องทุกคน
เบิ่งคุณยายจ้างอัน
คุณยายเฮ็ดค้างมักถั่วผู้พี่น้องเอ้ย
คนงาน
จักน้อยมาเบิ่งเด้อมักถั่วผู้บ้านถั่วผู้พันดกได้นี่ นอสินไทยปลูกหยังดกหมดเนาะ
อันนั้นก็แม่นบ่ผู้ยายกำลังเฮ็ดฮะ
เออ อันนั้นมักมักถั่วสีม่วงมักถั่ว ถั่วแล
กำลังผลิตพี่น้องกำลังผลิตคนงานกำลังจะดำเนินการ คนงานคนยายติดต่อได้นะคะสองคนนี้ขยันมาก
สวัสดีครับ เอฟ ซีครับ
ฮะ
กำลังกำลังทำ แปลงมะถั่วมะถั่วยาว
กำลังสิผลิตผลผลิต
กำลังจะผลิต กำลังผลิต อ่า
<laughs>
บัวแล้วคุณรักคนบัวแล้วบัวมันงวย
มันโงยบ่
มันงวย
ซักเอาซื่อๆบ่ฮะ
ทักเอาซื้อ
บ่
ซักเอาซื้อๆนายเอ้ยจังได้ลมมากพิจารณาเด้อยามฝนเด้อ
อืม เออ เอฟซีหกพันได้มัน
อัน มาโคเฮากำลังค้ามันงวยปุ้มลงไปหัน
เอฟซี โอ้
ตัวดำหน้าเฮาเป็นเฮ็ดตัวมาเฮ็ดเด้อ
ว่าดินมันผุอ่ะนะ ดินมันผุดี
ของยายมันแห้งดกสู้มากเด้อ
อืม โอ้
มันงวยลงมึงรถตัวคือบ่ได้ดำหน้าตัวคือมาเฮ็ดทางให้เฮาฮะ
เออ โอ้ งานเข้าได้แบบนี้
งานเข้าเด้อสิบอกให้
โอ้
เฮ็ดค้างมักถั่วเฮ็ดค้างถั่วผู้พี่น้อง
ซักเอาซักเอาลงมาทวน มากดกลงข้างงวยลน
เออ
สีซักสีหมดเด้อ
เดี๋ยวสักที
เดี๋ยวซักสีสร้าง
ดึงมาดึงมากเลยคือยังยิงยิงวะ
เดี๋ยวซักสีสร้างหมดเด้อ
อืม เอฟซีโหควันได้เหมือนเสือ
เออ มาผัดค้างมาคู่ไปสร้างงานอยู่เถอะวะ
อืม ขุดก่อนนะครับขุดก่อน เอาเลิกๆหมดนี่
ตอกเอามันบ่อยู่ขุดเอาใหม่พี่น้อง
บ่อยู่บ่อยู่บ่อยู่ ตอกบ่อยู่เลย
อืม
ดินมันฟุอยู่ดิน
ยานมักโทษดกกับยานมันผ่านหงายท้อง <laughs>
เออ ดินมันฟุดินมันหลม
ดินมันอ่อนเลย
ดินมันหน้าดินมันงาม ดินไหม
เนาะบ่งหูมักแตงกำลังเป็นหมากอืม
เออ โอ้ ต้องแต่งเล่าคนเล่าผม
เออกำลังเป็นหน่วยน้อยๆนี่พี่น้องมึงนี่
อืม อืม คนเรื่องของน้องนี่ นี่นี่นี่นอนนี่
อืมอ๋อดีเนาะ
โอ้โห ตัวตัวตัวเล่นอยู่
โอ้แดดแท้ๆแดดส่องแล้ว
แดดแดดช่องแดดช่อง แดดช่องเอฟซีแล้วเนี่ยโอ้ย
นี่ <laughs> แดดแท้ๆ
แดดแดดมันนี่เฮ็ดจะออกบ่อย่างว่าแดดนี่
เนาะแดดเอาฝนนี่ละ
อืม
เอาเฮ็ดเอาเฮ็ด
เอาเห็ดละโงก กำลังเป็นมากเลยนั่นผ้ามันหน่วยบึ้มลงในงานเข้าเลย โอ้ตัวบุไปจะคือ ตัวบุค่อยไป
คุณยายกำลังเฮ็ดอันปลูกค้างพี่น้องเฮ็ดค้าง ทำค้างไว้ก่อน เดี๋ยวจะเอาเบี้ยเมล็ดมาลง
มาเบิ่งพี่มักมึกมักแต่งพี่น้องเอ้ย เอา <coughs> ไม่ได้ปลูกก็ได้กินได้พี่น้อง
อันนี้มันเม็ดมันหลงบ่ยายเม็ดมันเหียหลงบ่
มันกี่หมู
เกิดมากี่หมู
บ่
เกิดมากี่หมู
อันเม็ดมักแตงมันมานำขี้หมู
อืมเอาขี้หมูมาใส่กกไม้
บ่
อืม
ขี้หมูเห่าฮะ
อืมกี่หมูในโคก
ว่าจะเอาขี้หมูไผถ้าเอาขี้หมู
อืม
<laughs> ญาติมาซื้อมาผสม
เฮา ซื้อเฮ็ดภาษาของบริอึด
อ๋อ
ของบริอึดบริอย่างยังสิซื้อเฮ็ดภาษาซื้อเปลืองเงิน
เอาขี้หมูมาลงพันเม็ดมักแตงผัดขึ้นบ่
เด้เอาขี้หมูมาใส่กกเงาไหมกูเด็กพวก
อื ม
เดี๋ยวเอามันจะกองอยู่ในเห็นอยู่บ่นี่ เห็นบ่ในเงามันนี่
มักแตง
เห็นบ่ กองอยู่นะ เอาขี้หมูมาใส่อันปลูกอัน มะฮุ่ง
ขี้หมูมาใส่กลมงหง
เออเห็นดิ ดูดิโห
อื
โห
ม
โห
เป็นผลเป็นหมากเหมือนละขี้หมูมาใส่กลมงหงบ่สิ่งใด
เอาเหยียบมันเบิ่งแน่อันเบี้ยมะเขือนะ เบี้ยมะเขือแต่อันเหยียบอยู่ในตีนนี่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 
บ่อ๋อ
เอฟซีเอ้ยออกเมื่อในว่านทิมมาซื้อก็ออก แน่นหมดแล้วนี่เบี้ยมะเขือนะ นี่นี่นี่ตามมันนี่เป็นจุ่มเป็นโงนนี่ แม่นหมดเอามาหวานหวานทิมไว้เลย
แม่มักเพชรอันพ่วงค่ะบ่
เออ นี่
เกิดแล้วพี่น้องเบียร์มักเพชร อันนี้คุณยายใช้หวานเอาเลย
นี่เบิ่งในผู้มักแตงผู้ ผู้ แตงหมดเลยนี่พี่น้องเอ้ยผู้ใดผู้ผู้ บ่ได้อึดผู้ ผู้ เนาะ มักแตงมักแตงขี้หมูมันเกินในขี้หมูพี่น้อง
หมูกินเม็ดมักแตง
เอามักแตงซุปให้หมูกิน บ้านนี้มาเอาขี้หมูมาใส่สวนเกิดตะพึดตะผือจากอยู่ใส่เป็นอยู่ใส่บ้าน โอ้ยมาบัวพวงพี่น้องเอ้ย เบิ่งทำไมมาบัวพวงบ้านนี้พวงคักพวงแหน่
เกษตรยั่งยืน เกษตรกร
เออ
หมักบวบพวงป้อบัดนี้แห้งหลายพี่น้องมือหน้ามายังบ่หลายปานนี้ เบิ่งโพ
โอ้อันนี้บ่เคยตัวตัวเอาอ๋อเป็นพงคือตัวเอาดีกว่า
เออเออเห็นบอกบัวพวงนะฮะ หัวก็เป็นในพวงอะไรเนาะสร้างสิเว้าบ่ได้เว้าเล่นเนาะ
อื
เว้าอีหลีเด้อฮะ
มเบิ่งโพ
อ๋อจักอันนี้
เออของบวบ
เออ
เอา
พวงก็ยังว่าของยายหันดก
พวงก็ยังเว้าอยู่ดิ
ตัวมาจะพันมันเอง
บักเพชรพวงมักบัวพวง
อ๋อ
พวงหนึงจักหน่อยแต่ว่าเบิ่งดูเบิ่งสินับให้เบิ่งนี่พวงนี้ ถ้าเบิ่งเด้อมันสิมีจักหน่อยถ้าลุ้นอันอันถ่ายดูตัวว่าถ่ายมีจักหน่อยพวงนี้
ห้า
คันเกินเด้
เกินก็สิบ
มื้อนี้ทำงานฟรีบ่มื้อนี้
โอ้สิบสิบสิบ
ปอสิบก็ยังเกินเบิ่งผู้เบิ่งผู้
โอ้สิบ
แต่ว่าจักจักหน่อยเอา พวงหนึงในนี้
ว้า
ยังบ่สุดได้นี่สิได้เอ้ยบ่ได้ยังบ่สุดได้นี่บ่เด้อ
โอ้
เอานับมึงดูจักหน่อย
ใจ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบหน่วยพอดีซุมใหญ่เนี่ยเอ้ย
ปอ ตก มาช่างอันนี้
บ่ได้เว้าเล่นได้อันนี้บ่ได้เว้าเล่นได้เออ
สมซื้อพ่วงเห็นอยู่บ่
เออ
บัวพวงเด้อผู้เอ้ย
เฮ็ดจะดีได้ขางฮะ
อันนี้มันโทษตัวนะ
เอออันนั้นมักทั่วมักทั่วพวงคือกันนะเฮ้ย
มันโทษตัว ฮะ เอ้าคือคุดลึกๆนะจ๊ะ
สมมุติตัวเบิ่งแน่นี่เฮ้ยบ่พวงหนึงพวงหนึงนี่ ผู้ผู้ได้ม่วงๆมาเนี่ยเฮ้ยผู้
ลึกเนาะ
มันยังบ่ลงสุดนะฮะ
เออเออ
คือตัวเก่งหมดหน่วยบ่ต้องผ่าเนาะ
เออนี่เด้อเบิ่งแกงแกงแซ่บนี่เมิดหน่วยเลยพอดีนี่รุ่นนี้ห้าวนี่พอดีแกงแล้วนี่
กัดตุบกัดตุบกิน
พอดีแกง เบิ่งเอาเลยพี่น้องเอ้ยสองพวงนึงได้อยู่ในนี้ฮะมา สองพวงสามพวง มักบัวพวงสามพวงแกงกินกับบ่หมด
เก่งกินสองมากอิ่มพอดี
ว้าย เป็นพวงเป็นพวงเดียว ส่วนไม่ใหญ่กายมีแต่อันพวงพวง โอ้ย่างคือไปเบิ่งเพชรพ่วงผู้เด้อผู้เฮ็ดแปลงกัน
มักเพชรอันมักเพชรบ่พ่วงกระดกเนาะยายเนาะ
เออ
บงพงบงหัวนะ เดี๋ยวเฮาเดี๋ยวอันน้าแป้งก็สิไปเก็บอันนั้นให้ยาย
อันหวานนั้นอันนั้นก็
ยายตามมื้อนี้หันมาน้ำขี้หมูหมดแล้ววันนี้ฮะ ตามทางยางนี่พี่น้องมาน้ำขี้หมูหมดหรือว่าต้นมักแตง เดี๋ยวเราก็จะไปทำงานเหมือนกัน บงโผอ๋ออัน อัน
ไปนะเปิดน้ำลงมาให้ได้จ้าเด้อเปิดน้ำสายนี้ลงมาให้ใน
อีหยังก็ พระอีตู้พี่น้องจนเข้าอัน ขาล่ะจนเท่าก้นละมันสูงมันงามเบิ่งโพ ผักอีตู่ ใบนางรัก อันนี้ผักสะแงะได้อันนี้ ผักสะแงะแกงใส่หน่อไม้พี่น้อง ผักสะแงะแกงใส่หน่อไม้ งามจ้ะ น้าแป้งสิหาตัดอัน ใบกะเพรา เอาตะไคร้ให้คุณยาย บ่มีบงผิวเลยพี่น้องยายปลูกฮะ บ่มีบงใดวางเลยพื้นที่มีแต่ทางยาง ทางยางกัน เอาขี้หมูมาลงกาเม็ดมักแตงขึ้นนี่ ขี้หมูมันอยู่ในมักแตง คือฮ้อนแต่เช้าเนาะมื้อนี้เนาะ ฝนบ่ ไปหาทำเวียกเนาะพี่น้อง เบิ่งมื้อละน้อย เบิ่งวันละน้อย เดี๋ยวพากันไปทำ เวียกดีกว่า <laughs> มักอันนี้ดกดก มักอย่างมักแข็งบ่ ดอกมันงามงามเนาะ มากโหดกไทยมะเขือยาย มะเขือเปราะ
ลงหลายๆเลย
ไปเลยค่ะคุณยายอยู่โน่นค่ะสวัสดีค่ะ เอฟ ซี มาถึงถึงบ้านเลยค่ะ
บ่ได้มาปีเดียวนี่เป็น
เอฟ ซี มาเยี่ยมถึงสวนแล้วค่ะ
หากินมาแต่กบ
เอฟ ซี มาหาคุณแม่ประกายแก้วถึงสวนเลย
หากินมากมันกบ
มักตะกบพี่น้องเคยกินอยู่บ่ หมากตะกบ กินมักตะกบพี่น้อง เศร้าหมซะก่อน ต้นอันนี้ก็เดียวอัน ให้ละโงกก็ขึ้นแล้วพี่น้องต้นยางหน้าบ่
คันว่าให้หยุดมันก็บ่ได้เฮ็ดเท่านั้นแหละ
ต้นยางหน้าเดี๋ยวก็ขึ้น ให้ละโงกเฮ็ดอันเพาะ
เมื่อยก็เศร้าเนาะของบ่ได้มีใครบังคับได้งานแบบนี้หั่น
มักบวบน้อย ค้างมักบวบพี่น้องมักบวบหันบ่ดก มันหันมันอันนั้นดกใบมันโพดมันได้มีมากได้ยายก็เลยตัดยอดมันขาย มันมีอยู่มาหาบ่ดกยายกำลังเฮ็ดใหม่ มักบวบมันทำบ่ดก มีพอได้กินอยู่มันทำบ่ดกตรงโลนต้นเลน ทุกที่ยายเฮ็ดนี่หันทางใต้หัน ทางใต้สุมค่ะพี่น้องเอ้ย ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ เบิ่งมือละน้อยพี่น้องนะแปลงพาเบิ่งสุมือ ดูทีละวันละเล็กวันละน้อย เจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ หมกบวบ